Trerak on the way.
ป้าบุ๋มวันนี้ป้าบุ๋มจะพาไป on the way ที่ไหนคะ
อ่ะ วันนี้เหรอโปรดสังเกตสิดูเหมือนเด็กญี่ปุ่นมาวันนี้เรื่องของเรื่องวันนี้ป้าอยากกินอาหารญี่ปุ่นเป็นอ่ะประเภทอ่ะพิซซ่าพิซซ่าญี่ปุ่นเขาเรียกกันแบบง่ายๆภาษาไทยพิซซ่าญี่ปุ่นเป็นร้านโปรดของป้าเองอะร้านนี้เพราะว่าของ material บางอย่างเนี่ยนะเขาสั่งโดยตรงมาจากญี่ปุ่นเลยคือแบบคุณภาพเป๊ะ รสใช่กลิ่นใช่เลยแหละอันเนี้ยซึ่งหายากมากเพราะเจ้าของอ่ะเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ โอ้ยนี่ใกล้ถึงแล้วนะคะจะบอกให้สวนลำเจียกค่ะก็คืออยู่ติดกับโฮมโปรเลยนะคะ คือบางครั้งนะคะ จี พี เอส เนี่ยอาจจะพาเข้าโฮมโปรได้นะคะจากจากประวัติที่โดนมานะคะโดนกันตลอดเพราะนั้นเนี่ยอยากเข้าโฮมโปรนะคะเลยโฮมโปรปุ๊บสวนลำเจียกเลยค่ะเลี้ยวฟึบเข้าไปเลยค่ะนี่เลยค่ะนี่เห็นป้ายไหมสวนดอกลำเจียกค่ะนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมสวนดอกลำเจียกแล้วก็หักเลี้ยวเข้าไปทันทีเลยค่ะอย่าหลงอย่าเลยนะคะเพราะว่าซอยทางเข้าเล็กค่ะถ้าไม่คุ้นนะคะอาจจะเลยแล้วก็ต้องไปวนมาอีกหนึ่งรอบนะคะ แตรสวัสดีค่ะพบกับบุ๋มตรีรักอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะ on the way มาแถวราชพฤกษ์นะคะและจะพามาร้านนี้ค่ะเป็นร้านของครอบครัวคนญี่ปุ่นนะคะชื่อว่าเกียวโตโยชิโนะนี่เห็นภาพไหมคะแค่เห็นภาพก็น่ากินแล้วนะร้านเนี้ยเป็นร้านถ้าพูดภาษาไทยนะคะก็คือเป็นร้านพิซซ่าญี่ปุ่นส่วนภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโอโคโนมิยากิค่ะ เจ้าของร้านเป็นคนญี่ปุ่นเห็นไหมคะนี่นี่อ๋อหยุดค่ะเห็นไหมนี่เห็นป้ายพิซซ่าญี่ปุ่นเลยค่ะเห็นไหมคะเขาเปิดจันทร์ถึงศุกร์เวลานี่เสาร์อาทิตย์นะและเขาหยุดทุกวันอังคารค่ะอย่ามานะคะวันอังคารจุดนี้นะคะเป็นจุดเด่นนะคะที่ใครมาแล้วก่อนกลับบ้านนะคะทุกคนจะต้องมายืนโพสท่าตรงนี้ค่ะอืมเห็นไหม งามไหมคะตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตา ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
คุณน้องหนูเอ็มค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณฟ้า
สวัสดีลูกโอ้ยคิดถึงคิดถึงอีแก่โอ้ย
ไปยังไงคะเนี่ยถึงแม้มาตรงนี้ได้
เรื่องของเรื่องก็ร้านคุณน้องเป็นร้านโปรดของพี่ไงคะพิซซ่าญี่ปุ่นสูตรเจ้าตำรับของคนญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน้องขาไหนลองแนะนำหน่อยซิห้องเนี้ยการดีจัดเนี่ยทำไมมันถึงได้
อ๋อ ยินดีค่ะ ถูกต้องค่ะ
so cute เป็นญี่ปุ่นแบบนี้
ถ้าเกิดจะเปรียบห้องนี้ก็จะเป็นเหมือนประมาณธนากรแกลเลอรี่เพราะว่าเป็นผลงานพี่อู๋ด้วย
อ๋อ
พี่อู๋เป็นคนถ่ายรูปเวลาไปญี่ปุ่นทุกครั้งกว่า
เดี๋ยวก่อนนะพี่อูไหนนะพี่อู
พี่อู๋ธนากรโปษยานนท์ค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นหุ้นส่วนกันนะ
หุ้นส่วนกันทำร้านด้วยกัน
อ๋อนี่อ่าหุ้นส่วนกันนะคะ เพราะว่าเป็นเพื่อนเด็กโอวีกับอีนักกล้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเขาเป็นแบบรุ่นพี่รุ่นน้องเด็กวชิราวุธด้วยกันนะคะอ๋อนี่ฝีมือของอู๋เหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่อู๋จะมีข้างล่างเขียนว่าธนะบายธนากรเป็นภาพญี่ปุ่นอ่ะเป็นฝีมือพี่อู๋ล้วนๆพี่อู๋ชอบถ่ายภาพ
เฮ้ย อ๋อ
ทำอาหารเก่งแล้วถ่ายภาพด้วย
โอ้อันและนั่นคือมุมอะไรนะลูก
รูปตอนเปิดร้านนะคะตอนเปิดร้านจะเห็นเนี่ยมีมีพวกเพื่อนๆดาราหรือไม่ก็โอวีหรือ
อ๋อ อ่ะอันนี้พี่ไม่ใช่เหรอ
มีป้า มีป้าด้วยค่ะ
เฮ้ยมีป้าบุ๋มด้วยนะจ๊ะนี่เด็กๆอ่ะอันนี้คือห้องแรกก็จะมีสองโต๊ะใช่ไหม
<laughs> ตอนเปิดร้าน มีด้วยมีด้วยห้องต่อไป ใช่ค่ะโซนโซนนี้คือโซนไม่ไม่มีแอร์นะคะ
อ่าโซนนี้ไม่มีแอร์นะคะก็คือ
บางทีลูกค้ามาเนี่ยเผื่อน้องหมาน้องแมวมาแต่ไซส์ไม่เกินเจ็ดกิโลต้องอยู่ในรถเข็นนะคะ
เฮ้ย
อันนี้หนูหนูอนุญาตให้นั่งโซนข้างนอกได้
อ่ะจริงเด้
จริงค่ะแล้วก็
งั้นพี่จะเดี๋ยวลูกสาวพี่มาบ้าง
ได้เลยค่ะแต่ขอไปนั่งนอกแล้วเปิดพัดลมนิดหน่อยแล้วมีแอร์โชยๆมาอย่างเงี้ยโอเคน้องไม่ร้อนมากเข้าใจป่ะ
เดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่จะพาลูกสาวพี่หนูเบอร์รี่มาเพราะพี่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าตรงนี้มี
ได้ ได้
pet friendly ด้วยนะคะ
เข้าได้เข้าได้
คือตรงโซนนี้สามารถพาลูกขนปุยมาได้น้ำหนักไม่เกิน
เจ็ดถึงแปดกิโล
ขนาดไซส์เล็กกับ medium คืออย่างไซส์ใหญ่อย่างฮัสกี้นี่ไม่ได้นะคะเอาได้ประมาณอ่ะชิสุใช่ไหมคะคุณน้องอ่าห้องนี้อ่ะโซนนี้อ่ะอ่ะมามาตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน
ใช่ค่ะ มีหลายมุมค่ะมีหลายมุมทางนี้เป็นห้องแคชเชียร์
อ่ามีหลายมุม อ่านะห้องแคชเชียร์ก็คือออฟฟิศนะ
ห้องแคชเชียร์ ค่ะ
อ่าแล้วก็อันนี้ก็คือห้อง วี ไอ พี
ห้อง วี ไอ พี
นะคะจุได้กี่คนคะลูก
ตรงนี้ แปดถึงสิบ คนค่ะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดส่วนมากลูกค้าจะรู้ชื่อในนามห้อง K เค หนึ่ง
อ่าห้องเค
เค หนึ่งเค
หนึ่ง
หนึ่ง ก็มีจะมีมีมีชื่อของกิติคิตะคิคุจิสามคน
คิคุจิคือ
คือคุณพ่อ
อ๋อเห็นไหมคะร้านนี้เป็นครอบครัวคนญี่ปุ่นนะคะคือ
ครอบครัว ใช่
original เลยนะอ่ะแล้วห้องต่อไปอะลูก
ห้องนี้ค่ะห้องนี้ไปอีกโซนหนึ่ง
อ่ะ เห็นไหมมีความเป็นส่วนตัวด้วยอ่ะ
ถ้าเปิดเป็นเป็นห้องเปิดขายก็จะมีสามโต๊ะ
อ่ะข้างในสามโต๊ะนะอ่ะ
สามโต๊ะนะคะสามโต๊ะสำหรับโต๊ะสี่ที่ห้าที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ลูกค้าแต่ถ้าถ้าบางครั้งลูกค้าจะขอปิดโซนห้องนี้เรียกห้อง
อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ
เค สอง
อ๋อ
เค สอง
ก็คือสามารถเอ่อปิดโซนเป็นอ่ะ private group ได้นี่โปรดสังเกต
ปิด ใช่ ใช่ ต้องคุมเตาไว้นิดนึงค่ะเดี๋ยวฝุ่นจับ
เห็นไหมคะฝุ่นจับ
กลัวฝุ่นเพราะช่วงนี้ฝุ่นเยอะมาก พีเอ็ม
คือพี่ไม่เชื่อหรอกต่อให้ไม่มีฝุ่นคุณน้องก็คลุม
คุม
และนี่คืออะไรคะคุณน้องอ่าขอความกรุณาอย่านำเศษอาหารทิ้งในช่องบนเตาร้อน
ใช่ค่ะตรงนี้ค่ะช่องนี้ค่ะช่องนี้
คืออะไรคะอาสาเหตุ อ่าช่องนี้นะคะนี่
ช่องนี้จะเป็นช่องสำหรับระบายอากาศ
อ่า อ่า
ความร้อน
และทำไมหนูต้องเขียนอะไรจริงจังขนาดนี้คะ
เพราะว่าถ้าถ้าลูกค้าเนี่ยดันลงไปเมื่อไหร่นะคะ
เออ
ก็ก็จะต้องเรียกช่างมาขึ้นมาแล้วต้องมาทำความสะอาดแล้วก็ service อะค่ะครั้งละมามาเฉยๆ หนึ่งพัน บาท แวตต่างหากนะคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
คุณน้องค่ะและไอ้เจ้าส้มนี่คืออะไรกระดิ่งกดเรียกพนักงาน
กดเรียกพนักงานค่ะ
อ่านะคะ
ร้านร้านนี้จะไม่ได้มีพนักงานเสิร์ฟมาคอยยืนกดดันลูกค้า
อ่า อ่า
เราจะใช้วิธีการกดแบบเรียกเนี่ยกดปุ่มปึ้งติ้งต่องเมื่อไหร่ก็น้องก็จะเดินออกมาหา
ไฮโซนะ
บางคนจะไปยืนกดดันอย่างเงี้ยจะรับอะไรคะอย่างเงี้ยมัน
อ๋อ
ไม่ไม่โอเคสำหรับหนู
อันนี้นะจ๊ะ อันนี้ห้องอะเนี่ยคือพี่เรียกง่ายๆอะนะห้อง
ห้องเค
วีไอพีอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งห้องใช่ห้อง วี ไอ พี เคหนึ่ง
ดูสิ ตึง อ๋อ
มีสองชั้น
มีสองชั้นค่ะเหตุผลแล้วคะคุณน้อง
เก็บเสียงคุณพี่อะค่ะ
<laughs>
จริงๆแล้วสำหรับลูกค้าที่บางทีต้องการใช้เสียงหรือประชุมกันหนูมีความรู้สึกว่าลูกค้าอยากเป็นกันเองแบบอยู่ในกลุ่มตัวเองไม่อยากคนอื่นได้ยินแล้วก็จำเป็นใช่จำจำเป็นต้องไม่ให้คนอื่นรู้นิดนึงว่าเราคุยอะไรกัน
อ่าอืม เออ เออโวยวายใช่ไหมลูกโวยวาย อยากจะบอกว่าอะไรมานี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะว่ามันมีประตูสองชั้นเพราะว่าอ่าครั้งสุดท้ายที่มาเนี่ยมันยังไม่มีอีชั้นที่สองเลยค่ะโอ้ย
มันยังไม่มี ยัง เพราะล่าสุดเสียงปรี๊ดแตกไปถึงข้างนอกว่า
ก็แหมคราวที่แล้วมากันแก๊งใหญ่อ่ะใช่ไหม
ใช่อันนี้อันนี้
อันนี้ก็คือห้องแบบว่าอ่าเนี่ยพี่เรียกง่ายๆแล้วกันนะคะคือสำหรับ วี ไอ พี เพราะเป็นห้องใหญ่สุดนะคะที่เราเวลามาทีไรก็จะอยู่ห้องนี้กัน
ใช่แปดถึงสิบคน
นะคะเนี่ย
มาเลยค่ะตรงนี้เลยตรงนี้เลย
จ้าเออดูสิต้นไม้เยอะแยะน่ารักน่ารักอ่ะกิ๊บเก๋
อันนี้เป็นมุมเล็กๆนะคะที่ทำไว้สำหรับลูกค้าที่ที่ชอบสูบบุหรี่
อ่ะ อ่ะสูบบุหรี่
ในในขณะที่สูบบุหรี่ก็จะเอาพวกนี้ไปไปฟอกฟอกฟอกปอดไปในตัว
ขออนุญาตนั่ง อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะเขาเขาฤาษี
ขัดตัวไปในตัว
เขาฤาษี
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาหรือเสือใช่แต่หมายถึงว่าหนูบอกไปที่บอกไปฟอกปอด
เออ อ๋อ
ฟอกปอด
คุณน้อง
มุกค่ะเป็นมุกค่ะ
เออมุกนะคะมุกเดี๋ยวก่อนและมุมเนี้ยไอ้น่ารักคิ้วๆถึงแม้จะพื้นที่เล็กนิดเดียวเนี่ยคุณน้องใครเป็นคนจัดคะเนี่ยเนี่ย
ค่ะ เจ้าแอลเหรอคะน้องสาวตัวแสบของพี่เองค่ะ
อ๋อ อ๋อ หนูแอลนี่เองนะคะอ๋อน้องสาวตัวแสบแสบมากค่ะนางแสบมากฤทธิ์เยอะใช่ไหมฤทธิ์เยอะเหมือนหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ เนี่ยค่ะถึงเวลาก็ ใช่ค่ะ ไม่ค่ะหนูน้อยกว่าค่ะ
และเรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะเนี่ยหนูแอลเนี่ยเขามีพรสวรรค์เห็นไหมด้านหน้าเนี่ยนางก็เป็นคนจัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และตรงเนี้ยนางก็เป็นคนจัดเพราะฉะนั้นเนี่ยและตอนนี้ได้ข่าวว่านางกำลังทำร้านต้นไม้จัดตุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บสวยๆนะคะเนี่ยเดี๋ยวก็จะ insert ภาพให้ดูนะคะ นะคะและช่องทางติดต่อก็ตึ้งข้างล่างเลยนะคะโอ้โหดูสิหนูแม้กระทั่งตรงนี้แบบบังแดดบังลมบังฝนได้เลยเนาะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะบางทีบางช่วงมีฝนตกแล้วก็แดดส่องลูกค้าหน้าอาจจะแสบตา
ใช่ไหม เออ อ่ะเห็นไหม
เอามาช่วยปิดนิดนึงแล้วก็เอาต้นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยมาช่วยมาช่วยบังในในขณะที่บังเนี่ยมองออกมาก็ยังรู้สึกว่าสบายตา
เออ อ่ะใช่เพราะว่าพี่เนี่ยเพราะซีทรูมองออกมาเนี่ยมันร่มรื่นมากเลยเนาะ
สบายตานิดนึง ใช่ใช่อันนี้เป็นส่วนที่หนูต้องต้องต้องเปิดให้ลูกค้าข้างในมองมาแล้วก็ได้รู้สึกว่าระหว่างรออาหารนานจะได้ไม่โมโห <laughs> ไม่โมโห
เออ เนี่ย <laughs> ลูกค้าจะได้ไม่โมโห นะคะอุ๊ยอุ๊ยห้องน้ำน่ารักอะดูสิ หนูดูสิห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำผู้หญิง
อันนี้ห้องน้ำผู้หญิงนี่ห้องน้ำผู้ชาย
ค่ะ
อุ้ยดูป้ายทรายก็น่ารักเดี๋ยวพี่ขอแอบมองหน่อย อุ๊ย ตะแดนน่ารักไหมคะเอ็นมา
เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการค่ะ
นะคะสปอนเซอร์ค่ะสบู่ Jigsaw มีนะคะจากบริษัทคนเชื่อ
ใช่ค่ะ ฆ่าเชื้อค่ะช่วงนี้
และนี่คือห้องอะไรต่อไปลูก
ต่อไปอันนี้
อันนี้เป็นความลับหรือเปล่านี่เพราะว่าเห็นป้ายไหมห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตอันนี้คือห้องอะไรคืออะไร
นี่ค่ะ ใช่ค่ะขอขออนุญาตก่อนค่ะขออนุญาตก่อน
เอาขออนุญาต ดูนางเด้เห็นไหมแล้วหนูบ้าจี้มะมีการ
ขออนุญาตเข้า ไม่หนูอย่างเงี้ยหนูขออนุญาตก่อนเพราะว่าป้ายเขาติดไว้ห้ามเข้าก่อนเนี่ยอนุญาตถ้าเขาไม่อนุญาตเราก็เข้าไม่ได้
อ๋อ ค่ะ โอเคค่ะถ้าไม่ใช่สนิทกันไม่ให้เข้าใช่ไหม
ไม่ให้เข้าค่ะไม่ให้เข้าค่ะห่วงห่วงนิดนึงค่ะ
นางห่วงนะคะนี่ห้องของนางนะคะว้า ว
โซนไหนก่อนดีคะโซนตู้เย็น
เอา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 โซนตู้เย็นก่อนเลยแล้วกันนะคะไอ้นี่หนูใส่อาหารอะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้เป็นพวกของแช่แข็ง
ขออนุญาตนะคุณน้อง
อันนี้จะทำให้เป็นเป็นเป็นไซส์ๆอะค่ะหมายถึงว่าของที่เราต้องใช้งานลูกค้าจะได้ได้กินเนี่ยเท่ากันหมดจะมาบอกว่าถ้วยนี้ฉันเยอะกว่าถ้วยนี้ฉันน้อยกว่าไม่ใช่นะคะอันนี้ไม่ใช่
คือคือคือที่ถึงว่าออกกันนั้นขนาดนี้เลยเหรอคุณน้อง
ใช่ค่ะ
โอ้โหสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ
ใช่ ที่ลองมา
อ่ะอันนั้นเราโค้งมาทางนี้เลยละกัน
โค้งมาทางนี้เป็นโซนที่ของแผนกที่ที่เราผัดเนี่ยเรามาล้างตรงนี้
คุณน้องพี่ขอถามหน่อยเปิดมากี่ปีแล้ว
เอาจริงๆอ่ะร้านนี้อยู่มาตั้งแต่เริ่มแรกอ่ะสิบเอ็ดปีแต่ถ้าย้ายมาตรงนี้จริงๆอ่ะปีนี้ปีที่สี่
คือพี่เป็นคนที่ไม่ทำกับข้าวก็จริงแต่ที่บ้านน่ะเขาทำพี่ก็จะเห็นนะตรงกำแพงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะมีน้ำมันคราบน้ำมัน
ใช่ค่ะ
อ่ะฮะโปรดสังเกตมันไม่มีเลยคุณน้อง
ไม่มีค่ะรูปได้เลยค่ะ
และนี่คือโคตรพ่อโคตรแม่กระทะเหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะคือเรื่องเรื่องคือมันเป็นกระทะที่เราใช้งานอยู่มันสำหรับเชฟที่แบบว่าข้อมือไม่ดีเพราะหนูว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมต้องต้องฝัดต้องฝัดอะไรเป็นผู้หญิง
เอออ๋อผู้หญิง
<laughs> เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะก็เลยแบบต้องนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องต้องใช้แบบเล็กและเบาและลึกและในขณะเดียวกันเนี่ยเราขายด้วย
อ่ะ อ๋อมิหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ขายกระทะด้วย เบาไหมเบาไหม
เออว่ะ
เบาเป็นกระทะเหล็กที่เบาอันนี้เคลือบน้ำมันนะคะเคลือบน้ำมันกันสนิม
คุณน้อง อ๋อ อ๋อ
ถ้ากระทะเหล็กจริงๆผัดดี
จะได้บอกคุณนายจีนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขาย
ใช่ ได้ค่ะ
อุดหนุนใบหนึ่งเดี๋ยวจะไปคุณนายจีนบอสเอาไหมลูกเอามะ
รอรอคิวนิดนึงนะคะ รอต้องต้อง pre-order ไว้นะคะรอคิวนานนิดนึงเขาต้องย่างด้วยค่ะหนูต้องย่างให้หนึ่งใบหกชั่วโมงเพราะฉะนั้นรอบหนึ่งจะได้รอบละสามใบแล้วก็มาตู้นี้ป้ารู้ไหมคะตู้อะไร
เออเพราะเพราะหลานชายอ่ะ เออ เออไม่รู้อ่ะ
แช่แก้วเบียร์ค่ะ <laughs> อันนี้ต้องแยกนิดนึงเพราะว่าเพราะว่าเวลาลูกค้ากินจะได้กลิ่นกลิ่นอาหารไม่ติด
โอ้โห โอ้โห อันนี้คืออะไรอะลูก
แก้วสาเกแก้วเป๊กอะค่ะ
อ๋อเพราะพี่ไม่ได้คนดื่มเลยไม่รู้เลยถามว่ามันน่ารักดี
ใช่แก้วสาเกแก้วเป๊กใช่เราต้องแช่ต่างหากเราต้องมีตู้สำหรับแช่แก้วเบียร์ต่างหากเวลาลูกค้าเราเราอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยแล้วก็เข้ามาเบียร์ไปใส่น่ากินไหมคะเห็นไหมคะเป็นไงเห็นแก้วยังน่ากินเลยอะรับประกันแก้วเย็นทุกใบถ้าไม่เย็นให้กินฟรี
เอาอีกแล้ว
<laughs> อันนี้เป็นโซนเป็นโซนเขาเรียกว่าเอ่อ น้ำแข็งที่นี่ใช้เครื่องผลิตน้ำแข็งนะคะไม่ไม่ซื้อเอาตามทั่วไป
โอ้โหเลิศน่ะอย่างนี้ก็สะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะมาดูได้ค่ะน้ำเป็นเครื่องกรองน้ำอย่างดีค่ะ
อันนี้นะคะมีเครื่องกรองน้ำอย่างดีนะคะแล้วก็ผลิตน้ำแข็งนะคะ
แล้วก็
และ
เครื่องล้างจาน
มีเครื่องล้างจานเองด้วย
ใช่ค่ะเครื่องล้างจานอันนี้อันนี้อันนี้ใช้มาสิบกว่าปีแล้วนะคะไม่ได้ไม่ได้เพิ่งซื้อนะคะเดี๋ยวจะตกว่าเรื่อง
คุณน้อง
เนี่ยค่ะวิธีการใช้งาน
ทำไมมันยังใหม่อย่างเงี้ยสิบกว่าปี
ใช่ค่ะใหม่เอี่ยมค่ะนี่
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเมนูแรกคืออะไรจ๊ะ
มาแล้วค่ะ เชิญเลยค่ะ อันนี้เป็นพิซซ่านะคะโอโคโนมิยากิเป็นโอซาก้า
ข้างในมีอะไรบ้างหรือยังไง
โอซาก้าแป้งหนานุ่ม
อ๋อโอซาก้าแป้งหนานุ่ม
ใช่ค่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้คือ
ปลาแผ่นค่ะปลาแผ่นปลาโอแผ่นสไลด์ข้างในจะมีผักคือกะหล่ำปีเป็นหลัก
อ๋อปลาแผ่น อืม
กะหล่ำปีมันญี่ปุ่นคลุกรวมกันใช่
อันนี้คือเน้นผักนะคะอ่ะ
ค่ะอันนี้จริงๆแล้วเน้นผักอ่ะเน้นเน้นเหมือนกันตัวนี้เป็นเกียวโต
อันนี้เหมือนกัน อันนี้เกียวโต
แป้งบาง
อ๋อ แป้งบางละเห็นละ
คือคำว่าเน้นผักในที่หมายว่าปริมาณผักเท่ากันแต่การทำต่างกันตัวนี้เอาไปฝอยตัวนี้เอาไปหั่นเป็นลูกเต๋าใส่แป้ง
อ๋อ
ตีรวมกันแล้วไปทอดบนกระทะ
จ้ะ
ตัวนี้ใส่แป้งอยู่เป็นแผ่นหนึ่งเอากะหล่ำปีฝอยๆวางมีหมูมีไข่
น่าทานมาก
สองตัวนี้เป็น signature ที่ขายดีเป็นเกียวโตเหมาะสำหรับผู้หญิงอันนี้ก็คือของของโปรดของคุณพี่อะค่ะ
อ่ะ
ยากิโซบะห่อไข่พิเศษตรงท็อปปิ้งไส้ตัวนี้เป็นอูด้งอูด้งกระเทียม
อุด้งกระเทียม
ใช่
ใครที่ชอบอุด้งนะคะ ต้องนี่เลย น่าทานไปหมดเลยอ่ะ
เอาเริ่มจากที่ของของโปรดก่อนไหมคะ
<laughs>
เดี๋ยวก่อนค่ะอันนี้ภาชนะบอกนิดนึงค่ะ
ของเล่น
ของเล่นไม่ใช่ของเด็กนะของผู้ใหญ่
อ่ะ ของผู้ใหญ่นะคะ
เอาไว้ตัก
อ่ะ เอาไว้ตัก
แล้วก็เอาเข้าปาก
เอออ่ะเดี๋ยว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 คุณน้องพี่ว่ามีอะไรแปลกไปแต่หรือเปล่าเนี่ยน้ำซอสแต่ก่อน
น้ำซอสเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเราเปลี่ยนรูปแบบคือใส่ใส่ขวดพลาสติกเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเป็นเป็นสแตนเลสใช่ไหมคะ
อ่ะ เออ
เป็นสแตนเลสแล้วก็มีช้อนตักมีอะไรตักอย่างดีแต่นี่ลูกค้าบางคนน่ะเอาช้อนไปคนเอาอะไรไปคนในนั้นแล้วมันเกิดแบบเส้นลงไปหรืออะไรลงไปทำให้ดูแล้วไม่น่าดู
คุณน้องอันนี้วางคู่กัน
อันนี้คือทานคู่กันอร่อยมาก
อุด้งนะคะ กับหนวดปลาหมึกนะคะ
ปากปลาหมึกค่ะ
เอาปาก ปากปลาหมึกนะคะ
<laughs> ปากปลาหมึกค่ะอันนี้เป็นเต้าหู้ทอดเต้าหู้เป็นเต้าหู้ออร์แกนิก
อ่ะ
สูตรของทางร้านเลยอันนี้เกี๊ยวซ่าอันนี้อันนี้นำเข้าอันนี้เอามาจากญี่ปุ่นนะคะ
อ่ะ อันนี้เริ่มแล้วนะคะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของบ้านเราถ้าของบ้านเรามันจะเป็นรูปทรงหนึ่ง
อ่ะ
สังเกตได้นะมันจะเป็นทรงที่ไม่ค่อยเหมือนใครอ่ะใคร
เกี๊ยวซ่าไส้
ไส้หมูสับ
ไส้หมูสับนะคะอันนี้มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะนำเข้านะคะ
ใช่ ใช่ ใช่
และพี่จำได้ว่ามีอะไรนำเข้ามาจากญี่ปุ่นซอส
ซอสแป้ง
แป้ง
วัตถุดิบส่วนมากของที่เนี่ยหลักๆเลยอ่ะต้องเอามาจากญี่ปุ่นเพราะว่าของบ้านเรามันไม่สามารถที่จะมาทำโคโนมิกิที่แสนอร่อยได้แล้วคงรูปแบบของที่นู่นที่เขาสอนเรามาต้นตำรับกินที่นู่นกินที่นี่รสชาติเดียวกัน
อ่า อ๋อ อ่า ไม่ต้องไปถึงไกลถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะ มาร้านที่นี่ก็สามารถเลยนะคะ
มาอันนี้เป็นไส้กรอก
รสชาติญี่ปุ่นแท้
ใช่ช่วยเลย
เออกล่องเปิดไปอีกแล้วจริงๆโปรดหมดทุกอย่างละค่ะเนี่ย
ใช่ เชื่อว่าตอนนี้เตาจะไม่มีที่ลงแล้ว <laughs> อันนี้เป็นพูดง่ายเหมือนเป็นรายการที่แบบลูกค้ายังไงก็มาก็ต้องสั่งถ้ามาร้านโยชิโนะแล้วกินไม่ครบเหมือนมาไม่ถึง
อ่าฮะ ก็คุณน้อง ว้าว คุณน้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ <laughs> พอไหมคะ
อื้อหือ
เอายังคะ
จะเหลือแล้วก็เอาค่ะเอาอันไหนก่อนอันไหนก่อน
เอาพิซซ่าเกียวโตก่อน
เมนูที่หนึ่ง
เมนูที่หนึ่ง
มาแล้ว
อันนี้ ตัดชิ้นเล็กๆไว้ก่อน
อันนี้คือแผ่นบางใช่ไหมคะแบบบางแป้งบางแป้งบาง
แป้งบางอ่ะแป้งบางบางมาก
บางมาก
ใช่
อืม แป้งบางจริงๆ
อันต่อไป
อืม
แป้งหนานุ่มโอซาก้าชื่อโอซาก้า
อันนี้ โอซาก้าแป้งหนานุ่ม
หนานุ่ม ตัวแป้งกับตัวผักจะไปตีรวมกัน
อืม
นี่คะหนานุ่มไหม
แป้งหนา
อันอันนี้เราเราเราพักแล้วเราโยนไปนี่ดีไหมของโปรด
อันนี้อันนี้อันนี้
ของโปรดป้านะคะเหมือนกันค่ะใช้วิธีการตัด เหมือนกันแบบนี้
ดูจิ น่าทานมากเลยอ่ะ
ใช่ อย่างลูกค้าบางคนชอบท็อปปิ้งอะไรก็ท็อปปิ้งตามสบายเลย ไส้หมูอร่อยไหมคะ เดี๋ยวพี่จะทานอย่างอื่นไม่ไม่ไม่หมดนะเลยมาที่ไส้กรอกไส้กรอกนี่ก็เป็นเมนูขายดีอันหนึ่งข้างในจะเป็นน้ำซุป
อ่ะ ฮะ
ข้างในมันจะมีน้ำซุปนะพี่ทานมาตั้งนานแล้วพี่รู้ป่ะ
ไม่รู้
บางทีเนี่ยเจาะไม่เป็นเนี่ยมันกระเด็นเข้าตาอีกคนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวและมีน้ำซุปได้อย่างไร
มันเป็นสูตรโดยเฉพาะที่เขาทำมาให้บางคนไม่รู้นะเอาไปเอาไปกัดอะเอาน้ำซุปมันกระเด็นใส่ใส่อีกคนหนึ่งเลยนะ
และอะไรต่อไปนะลูก
เกี๊ยวซ่าค่ะ
เกี๊ยวซ่าหมู
เกี๊ยวซ่าหมู
มาจากญี่ปุ่นเหมือนกันดูไส้นี่นี่นี่
ญี่ปุ่น แล้วก็ไส้หมู
ให้ดูไส้ไส้หมูอย่างเยอะเลย ซอสอันนี้คือซอส
ใช่ เป็นซอสเกี๊ยวซ่าค่ะเป็นซอสเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆเค็มๆแล้วก็จะราดด้วยลายุออกเผ็ดๆนิดนึง
โอเค อืม ไส้หมูเยอะมากอร่อยแป้งนุ่ม
ต่อไปอันนี้อันนี้เป็นเมนูทานเล่นสำหรับทานทานเหล้าทานเบียร์บางอย่างอ่ะเป็นเมนูทานเล่นหนูก็คิดเองนะไม่ได้ว่าเอามาเข้ามาทั้งหมดเพราะว่าหลักๆแล้วอ่ะที่เรามาจากตรงนู้น signature จะเป็นพวกพิซซ่ายากิโซบะอะไรพวกนี้อะไรที่ที่ import เข้ามาได้แล้วเอาเข้ามาหมดข้อไก่นี้คือ adapt มาคือเราเป็นคนชอบดื่มข้อไก่ที่นี่จะเป็นข้อไก่จริงๆข้อไก่ไม่โกหกข้อไก่ที่แทบไม่มีมัน อันนี้คือเมนูสำหรับคนแก้มเหล้าเหมือนกันคนที่ชอบกินเห็ด
อือหือ
เห็ดเข็มทองผัดเนยที่นี่จะเน้นพวกเนยพวกเกลือเครื่องปรุงมีไม่เยอะ ไม่ต้องกลัวว่าจะสุขภาพจะแบบจะอ้วนหรือจะเสียสุขภาพหอมเนยไหม
มาก
อันนี้ใส่เนยไม่โกหก ไม่ใช้เนยเทียมใช้เนยแท้ๆยี่ห้อเดี๋ยวไปบอกกันข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสปอนเซอร์เขาจะมา
อืม
อันนี้อ่าเสริมด้วยเหมือนกันค่ะหน่อไม้ฝรั่งผัดเกลือ
อืม
หน่อไม้ฝรั่งผัดเกลือเนี่ย
ผัดเกลือ
ลักษณะเดียวกันใช้เนยเครื่องปรุงเดียวกันเนยหอมๆแล้วก็จะมีความเป็นหน่อไม้อ่อนๆเราใช้เฉพาะส่วนยอดอ่อนๆ
อืม
ส่วนส่วนอื่นน่ะตัดทิ้งไปไม่ต้องไปเสียดายให้ลูกค้าทานอ่อน
อ่อนจริง ยังหวานอยู่เลยอ่ะรสอ่ะ
ๆจริงๆแล้วหน่อไม้ฝรั่งอ่ะใครๆก็ทำได้แต่ทำให้อร่อยแบบนี้หนูว่าก็ยากนิดนึง
อืม
ต้องที่นี่เท่านั้นค่ะเกียวโตโยชิโนะ
นี่ เกียวโตโยชิโนะเท่านั้น
ต่อไป อันนี้อย่าลืม
อืม
อันนี้มาอันนี้ถ้ามาแล้วไม่ได้ทานเหมือนมาไม่ถึง เพราะเป็นเต้าหู้ออร์แกนิก
อ่ะ
เต้าหู้อันนี้เป็นเต้าหู้ที่เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ เชื่อว่าหลายๆคนมองแล้วเผินๆจะนึกว่าเต้าหู้ที่ใส่ในไข่พะโล้ไม่ใช่ค่ะ อย่ากรุณาอย่าไปเปรียบ
<laughs>
<laughs> จะมีชื่อของมัน ชื่ออันนี้ก็คือพี่กล้วยพลตั้ง
อ่า
โต๊ะโตจังคือตัวละครตัวหนึ่งในญี่ปุ่น ที่ที่หน้าตาเขาคล้ายๆเต้าหู้ พี่กล้วยก็เลยเอามาตั้งเป็นโต๊ะโตจัง
อืม
อันนี้จะเป็นเมนูโปรด
อยากจะบอกว่าของป้าบุ๋มอีกหนึ่งเมนูนะคะ
ของ
จะมีเมนูโปรดนะคะ คือทุกครั้งเนี่ยมาทีไรนะคะ
ท้องแตกเลยค่ะ
หรือบาง หรือบางครั้งนะคะ มาไม่ไหวแต่อยากทานก็สั่ง to go ทั้งนั้นที่หนูเองบอกป้าบุ๋ม
ไม่อยากให้ทานแบบแบบเอากลับบ้าน
เออ อืม
มันมันน่าโมโหว่ามันจะไม่อร่อย แต่ด้วยความที่ป้าเขาอยากกินอ๋อโอเคโอเคก็
ก็
แต่ทำไปก็ไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจอ่ะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะตอนห่อไปไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
แถวราชพฤกษ์พระรามห้า จ้ะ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 
<laughs> จริงไม่พอใจอย่างนี้แบบทำไมต้องกินห่อทำไมต้องมากินที่ร้านอ่ะมันต้องเสิร์ฟบนเตาร้อนถึงจะอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเชิญรับประทานได้ค่ะไม่ต้องกลัวขนาดนั้นค่ะ
น้องโกโคตรดุเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องกลัวขนาดนั้นค่ะ นี่จะมีไข่กุ้งปูอัด ถ้าสีเขียวจะเป็นรสวาซาบิรู้สึกว่า ไม่รู้สึกเหรอป้าเป็นคน
พี่เป็นคนอีกอีกอย่างหนึ่งที่พี่ไม่ยอมกินก็คือวาซาบิ
ว่า เหรอ
ไอ้เขียวๆอะนะ
เออ
ทำไมไม่เห็นรู้เรื่องอะ
มันก็มีอยู่ในปูอัดด้วยนะ
แล้วทำไมมันไม่เผ็ดขึ้นขึ้นจมูกอะลูก
หนูพยายามทำให้มันซอฟต์ๆลงมาหน่อยจากจากคนที่กินพวกปลาดิบไง คือถ้าถ้าคนที่กินปลาดิบอ่ะคนที่กินปลาดิบเนี่ยเวลากินมันต้องฉุนๆขึ้นขึ้นขึ้นแบบแล้วหนูเป็นคนที่หนูหนูเองก็เป็นคนแพ้เป็นคนแพ้ไอ้วาซาบิกินแล้วคนอื่นเขาขึ้นจมูกหนูขึ้นท้ายทอย
ทำได้ยังไงอะ อืม วะ
<laughs> ไม่รู้มันมาจากข้างหลังแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบแต่ตรงเนี้ยเอามาเพื่อตัดเลี่ยน
อืม
มันต้องตัดเลี่ยนนิดนึงมันจะมีความเป็นฉุนๆแต่ว่าไม่มาก
เฮ้ย
เพื่อมาตัดเลี่ยนเพราะว่าเพราะว่าส่วนผสมที่มันคนไปกับตัวปูอัดเนี่ยมันค่อนข้างเลี่ยนอยู่แล้วถ้าเราเอาตัวนั้นไปดึงขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้รสชาติอะไปดึงรสชาติให้มันอร่อยเพิ่มมากขึ้น
น้อยมาก ครบแล้วเนาะเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวนะคะขออนุญาตบังก่อนนะคะเพราะตอนนี้หิวมากเลยค่ะ น้องของหวานเลยลูก
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
<laughs> พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ของหวานค่ะของหวานมาแล้วกุ๊กกรูอันนี้มันคืออะไรอะลูก
โอเคมาแล้ ว อันนี้เป็นมินิเค้กกล้วยหอม
มินิเค้กกล้วยหอมแล้วทำไม
ค่ะ
on the top มันไม่เหมือนกันอะลูก
ก็คือบางคนไม่ชอบมัลเบอรี่
อ่าอ่าอ่า
อันนี้มีมัลเบอรี่อันนี้ไม่มีมัลเบอรี่
อ่า อ๋ออันนี้ไม่มีมัลเบอรี่
แต่ความอร่อยก็อร่อยเหมือนกันทั้งคู่นะคะแล้วก็เป็นเจลลี่ส้ม
อ๋ออันนี้ เจลลี่ส้ม
ใช่ค่ะที่เล็กคือเวลาทานอะไรที่ร้านแล้วอ่ะกลัวกลัวจะเลี่ยนก็เอามาตัดนิดนึง
เอือ
บางคนมาทานอันใหญ่ทานไม่หมด
ใช
หนูก็รู้สึก่ว่าเสียดายก็ทำอันเล็กไปละกัน
เดี๋ยวให้ดูนี่
กล้วยอันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะหวานธรรมชาติ หวานหวานหอมหอมธรรมชาติเนยเป็นไงคะถึงเนยนะ
อืม ถึง
ใช้แต่ของดีค่ะของไม่ดีหนูไม่ใช้ค่ะ
ถึงค่ะ คอนเซ็ปต์นางนะคะ
<laughs>
อร่อยจริงอร่อยจริง
แล้วก็ตัดด้วยเจลลี่ส้มเย็นๆมีเนื้อส้มเป็นแบบว่าชิ้นๆชิ้นๆ
ชิ้นจริงนี่ไง อื้อหือ เอาละ คราวนี้นะคะทั้งของคาวของหวานเด็ดมากเลยนะคะ คราวนี้พี่อยากจะมีคำถามว่าร้านเนี้ยต้องโทรมาจองล่วงหน้าก่อนไหม
ไม่มีโทรจองเอางี้ดีกว่าพูดพูดให้รู้ไว้ก่อนว่าที่เนี่ยร้านเราเป็นร้านเล็กๆที่บอกว่าเป็นร้านในครอบครัวมีมีโต๊ะน้อยโต๊ะเราค่อนข้างจำกัดนั่งได้สี่คนห้าคนคือเสริมหัวโต๊ะ
เออ เออ
ที่เราไม่ให้จองเพราะว่าลูกค้ามาเวลาที่ไม่พร้อมกันพอจองปุ๊บเสียโต๊ะคนที่ walk in เข้ามาไม่มีที่นั่งเพราะฉะนั้นเราก็ให้สิทธิ์เฉพาะลูกค้าที่
อ่า อ่า
walk in เข้ามาถึงก่อน
พี่ขอถามหน่อยว่าราคาแตกต่างกันไหมถ้าเผื่อสมมติพี่จะมาอ่า private เพื่อนเป็นกรุ๊ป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 เล็กกรุ๊ปใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่อย่างอย่างห้องเนี้ยอย่างห้องเนี้ยชื่อห้อง
อ่ะ
เค หนึ่ง เค หนึ่งจะเป็นห้องที่นั่งได้แปดถึงสิบแต่บางคนก็ไม่เป็นไรเบียดได้ก็มาสิบสอง
อ่ะเคหนึ่ง อ่ะ
สิบสี่เอาให้ห้องแตกไปเลยหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่มีค่าห้อง หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าพี่มาทานครบ สามพัน บาทเราจะฟรีค่าห้อง
อ๋อ
นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าทานไม่ครบเนี่ยเราก็ลูกค้าคนอื่นเขาก็อยากมานั่งทานเพราะเราเคยไปเจอแบบแบบที่พวกมาแปดคนแปดร้อยบาทเนี่ยค่ะ
อืม
ไม่ไม่ไหวค่ะนั่งยาวไปก็ต้องขออนุญาตขออนุญาต
ยายาวยาวของหนูนี่คือกี่โมง
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะอันยาวไปสำหรับหนูลูกค้าท่านอื่นเขาก็อยากใช้ห้องนี้เหมือนกันนะคะเราก็เลยต้องให้ใช้สิทธิ์นิดนึงสำหรับคนที่มาทานแล้วต้องทานครบ สามพัน บาท
อยากจะฝากร้านอย่างไรอยู่ที่ไหนอย่างไรอืม
ร้านเกียวโตโยชิโนะ
อืม
โอโคโนมิกินี่บอกได้เลยว่าตอนนี้ในประเทศไทยมีไม่เกินสองร้าน <laughs> ก็คือเราย้ายมาที่สุดท้ายตรงนี้ก็คือสวนดอกลำเจียกวงเวียนราชพฤกษ์
อ่าอยู่ตรงนี้นะคะอ่าเปิด
เปิดถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาเปิดสี่โมงครัวปิดสามทุ่มครึ่ง
อ่า
ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์หยุดนักขัตฤกษ์เปิดสิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งไม่มีเบรก
อ่า
ยาวเลย
วันหยุด
วันอังคารหยุดทุกวันอังคารอย่ามาวันอังคารนะคะและอีกช่วงหนึ่งเป็นวันที่หยุดยาวๆถ้าเกิดเห็นหยุดยาวๆเมื่อไหร่มันจะมีป้ายขึ้นหน้าร้าน
อ่า
ลงดิ่งมาเลยว่าปิดยาวๆนี่คือเชฟต้องไปดูงานที่ญี่ปุ่น
ก็ อยากจะบอกว่านะคะใครที่ชอบทานพิซซ่าญี่ปุ่นนะคะอย่างที่หนูเอ็มก็บอกแล้วว่าในเมืองไทยเนี่ยมีน้อยมากนะคะเพียงแบบว่าเหลืออยู่ประมาณสองร้านเองมั้ง
ใช่ใช่
นะคะที่รสชาติ original จากญี่ปุ่นจริงๆนะคะร้านนี้เลยนะคะเกียวโตโยชิโนะและสำหรับวันนี้นะคะสำหรับรายการ Trerak on the way นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ติดตามมาจนตรงนี้และอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บุ๋มด้วยแล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้บุ๋มกับน้องเอ็มนะคะเชฟตัวแสบนะคะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Trerak on the way.